สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน ได้เวลามาอร่อยด้วยกันในรายการวันนี้กินอะไรดีนะค่ะ วันนี้นะคะพี่ฟ่อนจะชวนเด็กๆทุกๆคนให้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์นมค่ะ ตรงหน้าพี่ฟ่อนมีผลิตภัณฑ์นมหรือ Dairy Product อยู่ สาม อย่าง นั่นก็คือเนย นม และโยเกิร์ตค่ะ วันนี้พี่ฟ่อนจะชวนเด็กๆใช้โยเกิร์ตกับ เนยในการทำขนมที่มีชื่อว่า
ทาร์ตโยเกิร์ตผลไม้ค่ะ
ใช่เลยค่ะ พวกเราจะมาทำทาร์ตโยเกิร์ตผลไม้ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะน้องเนฟ
สวัสดีค่ะพี่ฟอน
สวัสดีค่ะพี่ฟอน
สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
ค่ะ
อยากอร่อยไปพร้อมๆกันหรือยัง
อยากแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกเราให้เพื่อนๆไปรู้จักกับวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการทำทาร์ตโยเกิร์ตผลไม้ด้วยกันเลยค่ะ
กรีกโยเกิร์ตรสธรรมชาติ เนยเค็ม ข้าวโอ๊ตรีดแบน บลูเบอร์รี่สด บลูเบอร์รี่กวน น้ำผึ้ง เจลาตินผง น้ำร้อน เกลือ ถาดฟอยล์กลมขนาดเล็ก
และนี่ก็คือวัตถุดิบที่ใช้ในการทำทาร์ตโยเกิร์ตผลไม้ค่ะ น้องเนฟค่ะ คุณแม่ค่ะ ก่อนทำอาหารทำขนมทุกครั้ง มือของเราต้องเป็นยังไงนะ
ต้องสะอาดค่ะ
ใช่ค่ะ มือต้องสะอาด เพราะฉะนั้นไปล้างมือด้วยกันเลยค่ะ มือของพวกเราก็สะอาดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ได้เวลามาทำทาร์ตโยเกิร์ตผลไม้แล้วค่ะ เนฟกับคุณแม่พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
งั้นพวกเรามาเริ่มขั้นตอนแรกด้วยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้นี่เลยข้าวโอ๊ตรีดแบน เทลงชามผสมเลยค่ะ เนยเนี่ยหั่นเป็นก้อนเล็กๆ แล้วเอาออกมาวางให้เป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งเพื่อปรุงรสชาติให้ทาร์ตของเรามีรสชาติหวานค่ะ เนยเนี่ยจะให้รสชาติมันเค็ม เพราะเราใช้เนยเค็มนะคะ ส่วนน้ำผึ้งจะให้รสชาติยังไงนะน้องเนฟ
หวานเค็ม
เย้ย น้ำผึ้งน่าจะหวานอย่างเดียวนะ
หวานค่ะ
แล้วก็ใช้ไม้พายหรือช้อนนะคะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ที่ครัวของบ้านน้องเนฟเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้กำลังคนอยู่ค่ะ
คนเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำผึ้งและเนยเนี่ยคลุกเคล้าเข้ากันดีกับข้าวโอ๊ตรีดแบนของเราค่ะ
หอมมากเลยค่ะพี่ฟ่อน
หอมเนยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของพี่ฟ่อนก็หอมเหมือนกัน แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงค่ะ เป็นการดึงรสชาติ ของขนมของเราไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะเราใช้เนยเค็มแล้วค่ะ ของบ้านน้องเนฟเนยข้าวโอ๊ตน้ำผึ้งและเกลือเข้ากันดีหรือยังคะ
เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วค่ะ
พอเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาถ้วยฟลอยมาเลยค่ะ เราจะกรุส่วนผสมนี้ลงไปให้เป็นรูปถ้วยค่ะ การกรุขนมพายเนี่ยพี่ฟ่อนอยากให้เด็กๆกรุให้พอดีนะคะ บางไปพายของเราทาร์ตของเราก็จะบอบบาง หนาไปทาร์ตของเราก็จะไม่อร่อย เพราะฉะนั้นขอความพอดีนะคะน้องเนฟโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค แล้วส่วนที่ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถก็คือตรงขอบขอบค่ะ เราจะต้องกรุขึ้นขอบด้วยนะคะ กรุยากไหมคะน้องเนฟ
ไม่ยากนะคะ แต่ว่าถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันก็จะเสียค่ะ
กรุทาร์ตเสร็จแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราจะเอาเข้าเตาอบที่ความร้อน หนึ่งร้อยหกสิบ องศาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ อบให้เหลืองกรอบเลยนะคะ คอยสังเกตดูดีๆ ระวังทาร์ตไหม้ด้วยนะคะ โอเคไหมคะน้องเนฟ
โอเคค่ะ
เอาทาร์ตไปอบด้วยกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เวลาใช้เตาอบระวังนะคะ เตาอบร้อนมากๆเลย ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ พอเอาทาร์ตเข้าเตาอบนะคะ ระหว่างนี้พวกเราจะมาทำส่วนผสมของโยเกิร์ตกันค่ะ น้องเนฟพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
พี่ฟอนจะใส่โยเกิร์ตไปเลย นี่กรีกโยเกิร์ตจะมีความข้นแบบนี้เลยนะคะ พี่ฟอนปรุงรสด้วยน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งให้ความหวานค่ะ แล้วถ้าเด็กๆอยากให้โยเกิร์ตของเราคงตัวอยู่กับทาร์ตอย่างแน่นหนานะคะ ใส่นี่เลยค่ะ เจลาตินผสมในน้ำอุ่นนะคะ เจลาตินเนี่ยจะเป็นตัวทำให้โยเกิร์ตยึดจับตัวกันเป็นก้อนได้ดีค่ะ คนให้เจลาตินละลายเลย ตัวเจลาตินเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ การคนให้น้ำผึ้งกับโยเกิร์ตเข้ากันดีเนี่ยก็สำคัญนะคะ ถ้าเราคนไม่เข้ากันดีเนี่ยก็จะมีบางคำที่เปรี้ยว บางคำที่หวานค่ะ นี่พอคนเข้ากันดีแล้วพี่ฟ่อนก็จะเติมเจลาตินที่คนดีละลายแล้วลงไปค่ะ เพื่อให้โยเกิร์ตจับตัวกันดีเวลาใส่ลงไปในทาร์ตค่ะ ที่ครัวของน้องเนฟเป็นไงบ้างเอ่ย
ตอนนี้เจลาตินกับโยเกิร์ตก็เข้ากันดีแล้วค่ะ
ของพี่ฟ่อนว่าเข้ากันดีแล้วค่ะ พอทำส่วนผสมของโยเกิร์ตเสร็จนะคะ พี่ฟ่อนได้กลิ่นหอมของทาร์ตพอดีเลยค่ะ เราไปเอาทาร์ตออกจากเตาด้วยกันเลยนี่ค่ะ พอเอาทาร์ตออกมาก็จะเห็นว่าข้าวโอ๊ตรีดแบนของเรายึดตัวดีแล้วก็ดูกรอบมากๆเลยค่ะ ใช่ไหมคะน้องเนฟ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการแต่งหน้าทาร์ตของเราค่ะ เราจะใส่โยเกิร์ตแล้วก็แยมบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็บลูเบอรี่สดค่ะ เด็กๆอาจจะเปลี่ยนเป็นแยมผลไม้อย่างอื่น แล้วก็ใช้ผลไม้อย่างอื่นได้นะคะ เลือกผลไม้ที่เด็กๆชอบได้เลยค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ทาร์ตโยเกิร์ตผลไม้ของพี่ฟ่อนของน้องเนฟเป็นยังไงบ้างคะ
นี่ค่ะ
โอ้โห สีสันน่ากินมากๆเลย เดี๋ยวพวกเราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าในทาร์ตของพวกเราเนี่ยมีสารอาหารหลักคืออะไรบ้างนี่ค่ะ คือสารอาหารหลักที่อยู่ในทาร์ตผลไม้ของพวกเรา น้องเนฟกับคุณแม่อยากกินทาร์ตผลไม้หรือยังคะ
อยากกินแล้วค่ะ
แต่ก่อนที่จะกินกันเนี่ยพี่ฟ่อนขอถามนิดนึงว่าตอนที่พวกเราทำทาร์ตผลไม้เนี่ยเราชอบขั้นตอนไหนมากที่สุดคะ
หนูชอบขั้นตอนอบค่ะ เพราะว่า
เพราะอะไรคะน้องเนฟ
ตอนที่อบแล้วเนี่ยจะได้กลิ่นหอมๆเนยออกมาค่ะ
อืมใช่ค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยกลิ่นหอมของเนยมีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะพี่ฟอนก็ชอบเหมือนกันแล้วคุณแม่ล่ะคะคุณแม่ชอบขั้นตอนไหนมากที่สุดคะ
ตอนที่แต่งหน้าค่ะ เพราะว่าเราได้เอาผลไม้มาจัดตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะที่สำคัญเราเลือกผลไม้ที่เราชอบได้ด้วยเพราะฉะนั้นทาร์ตโยเกิร์ตผลไม้ของเราจะเป็นทาร์ตที่มีรสชาติถูกใจเราที่สุดเลยค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการวันนี้กินอะไรดีนะแล้วค่ะพี่ฟ่อนและ
น้องเนฟ
คุณแม่
พวกเราสามคนขอตัวไปอร่อยกับทาร์ตโยเกิร์ตผลไม้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม